สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกม ROX และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทผมขอเสนอ UGPhone ที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายดาย UGPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชัน Cloud Phone มือถือทำให้เพื่อนๆสามารถเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือและปิดคอมไปแล้ว ปิดเน็ตไปแล้ว ปิดไฟด้วยเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่เสมอ ลื่นไหล latency ต่ำ UGPhone ตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆครับ ราคาเริ่มต้นเพียงวันละสิบ บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมแนะนำเลยนั่นก็คือ D V I P ลื่นไหลสบายกระเป๋า จ่ายเพิ่มเพียงแค่วันละ สอง บาทเท่านั้นสำหรับใครที่อยากโหลด UGPhone สามารถโหลดผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลย หรือกรอกโค้ด T T I C C C เท้าความคลิปนี้อัดขึ้น เพราะอะไร จริงๆ ไม่ได้เป็นความประสงค์ของผมแล้วนะเออเพราะว่าอย่างที่บอกผมรู้สึกว่าช่องผมไม่ได้มี Impact ขนาดนั้นนะครับต้องเท้าความก่อนไม่ได้มี Impact ขนาดนั้น ก็เลยไม่ได้ทำเป็นสาธารณะอะไรขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้เรียกร้องออกมาแบบป่าวประกาศอะไรขนาดนั้น เป็นช่องเล็กๆช่องหนึ่งแต่โอเค หลายๆท่าน หลายๆคนเรียกร้องให้ผมทำเป็นคลิปขึ้นมานะครับ เพื่อที่ให้หลายๆคนได้ทราบนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นในเซิร์ฟ สี่ ของเรา ROX ที่เรารักนะ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องเท้าความนะย้อนไปในวันที่สี่นะครับ นี่ในตามโพสต์เดือนกรกฎาคม มันมี ไอ ดี ที่ต้องสงสัยเข้ามาอยู่ในเซิร์ฟสี่เซิร์ฟเวอร์ Nemesis เป็น ไอ ดี พี่จีนนะตามประกาศนี้เลย ซึ่งประกาศเนี้ยไม่สามารถดูได้ใน Official นะครับ ใน Facebook นะ หรือตามเพจนะครับ มันอยู่ในเว็บ ROX ไม่ได้ประกาศมาใน Discord ไม่ได้ประกาศใน Official ในเพจ ซึ่งเราก็ต้องมาเข้าในเว็บนะ ไม่ได้มีประกาศเป็นกิจลักษณะ แล้วเกมก็ยอมรับนะครับว่า ไอ ดี เนี้ยมีปัญหาจริงๆ ซึ่ง ไอ ดี เนี้ยมันก็อยู่กับเรามานานแล้วนะ อืม อยู่กับเรามานานแล้ว นานขนาดไหน ย้อนไปตั้งแต่ ดับเบิลยู โอ ซี ซีซั่นที่สาม ซีซั่นที่สี่ กันเลยทีเดียวนะครับ กิลแบบดังด้วยอ่ะเคยลง ดับเบิลยู โอ ซี ด้วย นู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็มีมากกว่าหนึ่ง ไอ ดี นะครับ แล้วก็มีคนสงสัยมานานแล้วด้วยนะเออสงสัยกันมานานแล้วหลายๆท่านเลย แล้วก็เกมก็บอกปัดไปนะว่าไม่ได้มีอะไรนู่นนี่นั่น ไม่ว่าจะเป็นไก่แตก โป๊ะแตกเรื่องชุดหัวโบรอสที่ยังไม่เข้ามาแต่มีมาก่อนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่าแต่เกมก็ปฏิเสธมาโดยตลอดจนล่าสุดตามที่เห็นในโพสต์ในประกาศนี้นะ ก็ทนกระแสไม่ไหวนะครับจนต้องออกมายอมรับว่า มันผิดปกติจริงๆนะเกมรับผิดชอบอย่างเกมแบน ไอ ดี มีทั้งหมด เก้า ไอ ดี นะเนเมล่อไป ห้า มั้ง Attack on Bowling ล่อไป สี่ ไอ ดี นะซึ่งเกมบอกว่าแบนไปแล้ว แบนไปแล้วแต่ที่ผมบอกไงนะตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะช่องเรานะ ผมบอกว่ามันไม่พอนะครับ ที่ทำ แค่นี้ ออกมา ทุจริตแล้วก็แบนแล้วก็จบอะไรอย่างเงี้ยผมบอกว่ามันไม่พอนะเพราะว่า อันนี้มันคือการโกงนะครับ การฉ้อโกงการ cheating นะ เขาเสกตัวเราเติมเงินนะแต่เขาเสกตัวแล้วเหมือนกับว่าจะเอาไปขายด้วยนะ ได้ยินว่าอย่างนั้นนะ อ่าจะเอาไปขายด้วย cap สิบห้า cap สิบสองอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยซึ่งมันไม่ได้มีแค่ cap สิบสอง cap สิบห้านะมันมีตัวแบบกระจอกกระจอกก็มีนะตัวที่แบบ เนี่ยที่มันแบนเนี่ยมันมีตัวแบบระดับ สามัญชนก็มีนะ ลองไป search ดูได้นะครับเหมือนกับว่าเราไปกินร้านอาหารที่ผมเคยแนะนำไปอะ เราไปกินร้านอาหารมีแมงสาบ ตกลงมาเราเห็น ร้านแม่งเอาออก แล้วบอกกินต่อ แล้วก็จบ จบไหม ความรู้สึกเป็นไงเราจะกินร้านนี้อีกไหมอาถาม เราเจอแมงสาบในร้านตกอยู่ในจานหรือตกอยู่ในไหนสักที่หนึ่งที่เรากำลังกินอยู่นะ เฮ้ยร้านบอกเอ้ย ขอโทษ ไม่เป็นไรนะเอาแมงสาบออกนะฮะแล้วก็กินต่อเราอยากจะกินต่อไหมร้านนี้ ก็ไม่นะใช่ไหม ก็ไม่ค่อยละรู้สึกว่า ไม่ค่อยโอเคกับร้านนี้ละไม่ไม่สกปรกสกปรกนะร้านเนี้ย เช็คเช่นเดียวกันครับ คุณเจอการฉ้อโกงโดยการจับผิดจากผู้เล่นไม่ได้ออกมาแถลงการทีมงานนะแล้วการจับผิดเนี้ยผิดมาหลายรอบแล้วนะประท้วงมาหลายรอบแล้ว ไอ ดี เนี้ยแม่งผิดสังเกตมานานนมแล้วนะ กว่าจะยอมรับได้เนี่ยโอ้โหแถกี่รอบก็ไม่รู้นะแล้วเอามาแบนนะ แล้วก็จบคิดว่ามันจบไหม สำหรับผมมันไม่พอ อืมสุดท้ายนะครับมันไม่พอจริงๆนะเพราะอะไร ดูหน้าถัดไปก็คือมีผู้เล่นของเราเนี่ยแหละคนไทยนะ สตรีมเมอร์หลายๆท่านนะครับ ตัวต่างด้วย จับโป๊ะแตกลำดับเหตุการณ์ถัดมานะ ในวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสามนี่แหละ ไอ ดี แม่งกลับมาเล่นเฉย อืมกลิ่นเหม็นเน่าเปื่อยเลยนะ มันไม่พอจริงๆนะครับมันไม่พอจริงๆนะประกาศเนี่ยแล้วคนแม่งไม่รู้ด้วยนะประกาศนี่แม่งลับมากนะ ประกาศในเกมนะครับซึ่งใครจะอ่านครับน้อยครับ อาจจะผมสรุปให้ฟังแล้วกัน สุดท้ายแม่งโป๊ะแตก ไอ ดี ที่แม่งโดนแบนไปอ่ะดู ไอ ดี ดู ยู ไอ ดี นะ สี่หกหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดสามหนึ่งสี่เจ็ดหก ศูนย์สองแปดหกสามสามหกหนึ่ง สี่หกหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดสามหนึ่งสี่เจ็ดหกศูนย์สองแปดหกสามสามหกหนึ่งเป็น ไอ ดี นี้นะ ซึ่งทีมงานประกาศไปแล้วนะ ว่าแบน permanently นะ permanently ก็คือถาวรแล้วนะครับ กลับเข้ามาเล่นได้อีกครั้งหนึ่งครับ Mistakenly Reactivated ยี่สิบสาม กรกฎาคมผ่านไปไม่ถึงเดือนนะครับ สองอาทิตย์นิด ๆ นะ อืม ไอ ดี นี้กลับมาเฉยเลยครับ ออนไลน์เปลี่ยนอาชีพด้วยนะ เปลี่ยนชื่อด้วยนะครับ ซะอย่างนั้นนะครับ ไม่ได้เป็นการยอมรับออกมาจากทีมงานนะว่า ไอ ดี นี้ผิดพลาด แต่เป็นการจับผิดได้นะ รอบที่สองไหวไหมอะผมถามแค่นี้ ไอ ดี นี้แม่งเสกขึ้นมานะครับ cap สิบห้านะเสกขึ้นมา ตอนแรกเนี่ยเอาจริงๆเนี่ย ประกาศฉบับแรกเนี่ยเออเนี่ยแหละอันเนี้ยมันบอกว่าไอ ไอ ดี พวกเนี้ยมัน leak รั่วไหลออกจากเซิร์ฟเวอร์ test โดย internal loophole โดยแบบมันไปโบ้ยให้คนคนหนึ่งที่มีหนอนอยู่ในนั้น ว่ากันว่าเป็นหนอนแล้วกันอ่าเป็นบุคคลกระทำความผิดในบริษัทนะแล้วจะดำเนินคดีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะ ใครก็ไม่รู้นะ อาจจะเป็น เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม นะ แล้วก็ไม่รู้ว่าใครด้วยนะ เป็นนิรนามนะครับจับมือใครดมไม่ได้นะ ก็ไปโบยซะ ให้เหตุผลว่าอย่างนั้นนะ แต่มันไม่ได้หลุดออกมาจากเซิร์ฟเวอร์ test หรอกนะ มันจะหลุดหรือมันจะไม่หลุด มันไม่ใช่เหตุและผลนะ จริงๆแล้วอ่ะ อย่างที่ผมเคยยกตัวอย่างไปนะ มันสามารถเสกของได้ส่งจดหมายของเสกขึ้นมาได้เนี่ย ผ่านเซิร์ฟเวอร์จริง ๆ ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเป็นเซิร์ฟเวอร์ test นะ คุณสามารถเสก cap สิบห้า ขึ้นมาได้เลยนะ ส่งจดหมายได้เลย โพสต์ที่ ยี่สิบหก มากรกฎาคมนะฮะ เกี่ยวกับ ไอ ดี ที่ทุจริต อ่า มันก็บอกว่า operational mistake อืม โดย security team นะ operational mistake ภาษาไทยง่ายๆ แล้วกันไม่ต้องไปอ่านภาษาไทยหรอก กดผิด มากดผิด กดปุ่มผิดนะครับ สั่งคำสั่งผิด อืม อะไรประมาณนั้นแล้วกัน โดยทีมงาน Security Team หรือถ้าแปลไทยบ้านๆเลยก็เหมือนกันก็คือรปภนะ Security Guard แหละ หน่วยรักษาความปลอดภัยนะ เลยทำให้ ไอ ดี เนี้ยแม่งกลับมาเล่นได้อีกครั้งหนึ่ง ผมจะบอกให้นะ ว่าเหตุผลแม่งเด็กอนุบาลนะครับ ถ้ามันบอกเหตุผลแบบนี้มานะ มันแปลว่า ไอ้รปภเนี่ยก็ฮั้วกับไอ้คนทำผิดรปภบังเอิญกดปุ่มผิด แล้วก็บังเอิญซ้อนบังเอิญอีกทีนึงบังออนเลยคราวนี้ไอ้เจ้าของ ไอ ดี ที่เป็นคนทำความผิดเนี่ยไอ้หนอนเนี่ยก็ดันบังเอิญรู้พอดีว่า ไอ ดี นี้ดันปลดแบนกดปุ่มผิดพอดีนะ ก็เลยเข้านะฮะมาเปลี่ยนชื่อ โอ้โห รู้ด้วยว่าวันนั้น ไอ ดี นี้ปลดแบนแล้ว โอ้โห จะบังเอิญซ้อนบังเอิญเกินไปแล้วเหลือจะเชื่อนะครับ โอ้โหรปภกดปุ่มผิดเสร็จ ไอ ดี ดันเข้าได้เฉยนะรันรู้เฉยนะฮะ ไอ้หนอนรู้ว่าไอดีปลดแบนเข้าดีกว่านะฮะ เออ โอ้เหลือจะเชื่อนะครับ ก็ไปเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยนะ ไปลบเพื่อนออกใช่ไหมเห็นว่ากันนะ อืม โอ้ แม่งบังเอิญซ้อนบังเอิญซ้อนบังออนนะซื้อหวยดีกว่าแล้วอย่างเงี้ย นั่นแหละครับ นี่คือประกาศจาก ไอ ดี ที่มันมี ความผิดปกตินะครับ จาก ทีมงานนะ ซึ่งเกมบอกว่า จะไม่เกิดขึ้นอีกแน่นอนนะครับ ประมาณนั้นแหละนะ หวังว่าผู้เล่นจะสนุกกับเกมต่อ อย่าสูญเสียความเชื่อมั่นนะ ประมาณนี้นะ ก็ให้โค้ดมาหนึ่งโค้ด ถามว่า ทำยังไงดีใช่ไหม มันไม่ใช่ปัญหา ที่ผู้เล่นเป็นคนแก้นะครับ ถูกปะ มันเป็นปัญหาของบริษัทนะครับ บริษัทเกม เกมเป็นคนให้ service เราเป็นคนใช้บริการ เราเป็นคนใช้ service เราเติมเงินเข้าเกม ต่อให้ไม่เติมแล้วก็ถือว่าสนับสนุนเกม ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ตัวอย่างการแก้ปัญหาสำหรับผมแล้วกันนะ คือตอนนี้ ความเชื่อมั่น ผมว่าติดลบอะตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้นต้นเดือน แล้วก็เกิดซ้ำเนี่ย โอ้โห มันยิ่งติดลบหนักเลยนะ จริงๆต้นเดือนเนี่ย หลายๆคนก็ยังพอให้อภัยนะ แบบว่า เออ โอเค คุณแบนไปอ่ะพอไหวแล้ว พอรับได้นะ แล้วมันเกิดโป๊ะแตกมันเข้าไปอีกรอบหนึ่งโดยที่เป็นเป็นปัญหาเดิมนะครับ มันเป็นปัญหาเดิม ซ้ำเดิมนะ ที่ บอกว่าได้รับการแก้ไข แต่มันไม่ได้รับการแก้ไขจริงๆนะโดยที่ระยะเวลาที่เกิดขึ้นระหว่างปัญหาที่หนึ่งกับปัญหาซ้ำปัญหาที่หนึ่งเนี่ย ช่วงเวลาแก็ปเนี่ยไม่ถึงหนึ่งเดือนอะอารมณ์เหมือนเพื่อนๆมีแฟนแล้วจับผิดแฟนได้ว่าแฟนนอกใจอะแล้วแฟนบอกจะไม่ทำอีกนะนะครับส่วนตัวผมเองนะ อันนี้ผมพูดถึงของผมแล้วกันนะก็คือถ้าถามว่าปัญหามันต้องแก้ยังไงนะ คือตอนนี้ผมว่ามันต้องใช้เวลาแล้ว มันไม่ควรปล่อยให้เรื่องเงียบนะ อันนี้มันปล่อยหมกเม็ดนะคือผมว่าอย่างน้อยๆอ่ะเราต้องได้เห็นหน้า ซี อี โอ นะครับเพราะว่ามูลค่า ไอ ดี แคปสิบห้า สิบสี่มันไม่ได้หลักหมื่นหลักพันนะครับ มันเป็นหลักล้านนะ มันคือเงินนะครับมันคือเงินจริงนะ เงินบาทก็รอดูแล้วกันนะเพื่อนๆอ่ะแล้วถามว่าผมทำยังไงใช่ไหมเออเอามาถึงผมละผมผมแล้วนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้แล้วกันนะ อาร์ เอ็กซ์ Serve C นะ เออบางคนอาจจะยังไม่ทราบนะผมพูดในสองฐานะแล้วกันนะผมในฐานะผู้เล่นนะครับ Player ถามว่าผมจะเลิกไหม ผมคงไม่เลิก อืมเพราะว่าถ้าสมมติผมมีเพื่อนเล่น มันก็ต้องเล่นกับเพื่อนเกมนี้มันเป็นเกมสังคมนะครับ แล้วมันเป็นเซิร์ฟซีเราอยู่ประเทศไทยความลำบากความอะไรต่อมีอะไรอ่ะมันเยอะแยะมากมายแล้วถามว่าเราก็เล่นใน scope ของเรา ให้พยายามให้มันไม่กระทบมากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วกัน จนมันไม่ไหวจริงๆค่อยเลิก อันนี้คือในฐานะผู้เล่น เพราะว่าเฮ้ยมันจะให้ทำยังไงอ่ะให้เราเลิกเหรอมันก็ไม่ใช่ป่ะใช่ไหมอืมผมเข้าใจครับจุดนี้นะก็คงเล่นต่อครับ แต่คงอาจจะเติมน้อยลงหรืออาจจะไม่เติมเหมือนตอนสมัยบัคเดดวานะผมเลิกเติมไปเป็นหลายเดือนเลยนะอ่ะเราพูดในฐานะ stream แล้วกัน พูดในฐานะที่เป็นช่องเลยนะจาก Tticc Channel นะครับถ้าเพื่อนๆติดตามช่องผมมาตั้งแต่เริ่มนะหลายๆปีผม stream มา สองสาม ปีแล้วนะครับเกมนี้ด้วยนะนานละ อี พี เป็นเจ็ดร้อยนะครับ จะรู้ดีครับ ผมไม่ชอบความไม่ยุติธรรม ผมไม่ชอบอะไรที่ไม่แฟร์ ไม่ชอบอะไรที่มันรู้สึกมีเหม็นๆนะ และผมรู้สึกว่ามันจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ผมรู้ดีว่าผมทำอะไรได้ไม่มาก เพราะว่าผมอะตัวเล็ก ห้องก็เล็ก ตัวก็เล็ก ไม่ได้เติมเยอะ มันไม่มีเสียง ไม่มีพลังอะไรขนาดนั้น แต่ผมมีช่องอยู่ มีตรงนี้อยู่พื้นที่ของเราเนาะ พื้นที่ของเราแล้วกันนะ อ่ะ ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะครับ ผมเลิกครับ เลิก stream ROX เซิร์ฟ ซี ครับ เพื่อที่แสดงออกครับว่าเราไม่พอใจกับการแก้ไขปัญหาตรงนี้นะ เราไม่เห็นด้วยนะครับ จนกว่าจะมีอะไรที่เป็นรูปธรรมมากกว่านี้ครับ ผมนะ เข้าใจเพื่อนๆที่ติดตามช่องผม ที่ดูผมนะครับ ที่เป็นสมาชิกด้วยหลายๆท่านที่ติดตามมานานด้วยนะครับ ผมเข้าใจนะ ถ้าจะไม่เข้าใจผม ผมเข้าใจนะ เออ อันนี้นะ ผมเข้าใจพูดในช่องเรานะ ผมเข้าใจ ถ้าใครจะไม่เข้าใจผม ผมเข้าใจนะ เพราะว่ามันยาก มันตามผมมาในเซิร์ฟ ซี แล้วผมเลิกเล่นเซิร์ฟ ซี แล้วถามว่าผมได้อะไรจากเกาหลีไหม ผมไม่ได้นะ ไม่ได้เลยนะ ผมถึงบอกไงว่าผมไม่ได้อะไรเลยนะ ผมเนี่ยเป็นสตรีมเมอร์ที่เป็นผู้เล่นนะครับ ผมยังอยากเล่นเกมนี้ แล้วให้ผมเลิก stream ประท้วงแบบเลิก stream ไปเลยไงเชฟ แล้วสมาชิกของเราล่ะ เออ หลายๆคนที่ยังติดตามเราอยู่ อย่างน้อยๆก็ควรที่จะต้อง stream อยู่ แต่เราไม่ควร stream เซิร์ฟ ซี ของผมนะ ให้เขาได้รู้นะครับ อย่างน้อยๆนะ เพราะว่าบริษัทเซิร์ฟเกม อาร์ โอ เอ็กซ์ เนี่ยที่มาเปิดเซิร์ฟ ซี กับ อาร์ โอ เอ็กซ์ ที่เกาหลีเนี่ยมันคนละบริษัทกันนะครับ ผมบอกเลยนะ income ที่เข้าเนี่ยคนละบริษัทกันเลยนะครับ ของเราเป็นเซิร์ฟ ซี เนี่ยเป็นของบริษัทจีนนะ แล้วก็ผมไม่ได้ต้องการให้ใครต้องมาทำตามนะ อย่างที่บอกนะ ผมไม่ได้ต้องการให้ใครมาทำตาม ตั้งแต่สมัยที่ผมไม่ได้ stream ดับเบิลยู โอ ซี ผมแค่เป็นมุมมองช่องเราเพียงช่องเดียวเท่านั้นนะ ไม่ได้ต้องการให้เพื่อนๆไปแอนตี้ใคร หรือไม่ได้ต้องการให้เพื่อนๆมาทำตามผมนะ ผมแค่เป็นกระบอกเสียงให้เพื่อนๆละกัน เล็กๆ ให้เกมมันแก้ไขในสิ่งที่ถูกต้องมากขึ้นนะ สุดท้ายก็มาที่ตัวนี้ครับ ผมก็มาเล่นตัวนี้แล้วกันนะ ก็เล่นสบายๆครับ อยากจะสบายๆแล้ว เราอยากเล่นเกมที่เป็นเกมนะ ไม่อยากเล่นเกมที่มันเป็นชีวิตนะ ก็เล่นสนุกๆ เล่นชิลๆละกันนะ ใครที่มีปัญหาตัวละครอยากปรึกษาตัวละครถามผมได้ตลอดเหมือนเดิมนะ ไม่ต้องกังวลนะครับ เฮ้ยเชฟเล่นเซิร์ฟเกาหลีแล้ว ไม่รู้เรื่อง อ่า ไม่เอาละไม่ถามละถามได้เหมือนเดิมนะเซิร์ฟ ซี ผมก็ตอบได้ยังคำนวณได้เหมือนเดิมนะ ยังเป็นผมเหมือนเดิม ไม่ต้องห่วงนะตรงนั้นนะ สบายสบายเพราะเกมเดียวกันคำนวณเหมือนกันท้ายนะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเลิก แต่ผมไม่ได้บอกให้เลิกนะ แต่สมมติว่าตัดสินใจว่าโอเค เราก็รับไม่ได้เหมือนกันนะ เราก็อยากจะเลิกแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่อยากเติมแล้วทนไม่ได้แล้ว อยากจะเลิก แต่ก็ยังอยากเล่นอยู่นะ สมมุติว่าอยากจะย้ายมากับผมเล่นเซิร์ฟเกาหลีนะ อันดับแรกเลยนะครับ ข้อจำกัดนะ limitation หนึ่งเลย ภาษานะครับ สิ่งที่คุณต้องเจอนะ ไม่มีอังกฤษ อันดับที่สองนะครับ การเติมเงินนะ น่าจะจบประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับ อืม